โดนลุมครับ
ใช่
ทุกคนลุม
โดนลุมตัวเองอ่ะของมันหาย
พี่ต่อสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
ผมยังไงถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็จะดีดีมากๆเลยนะครับจะมีโอกาสเจอกันครับ
เจอกันครับ
Happy Birthday ครับพี่ป๊อปมีความสุขมากๆนะครับขอให้ปีนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้ร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ปิดคลิปนะ